สวัสดีชาว wemade ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ตอนนี้ตำนานบทใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นแล้ว หากว่าคุณเป็นคนที่กำลังเบื่อเกม Mir สี่ อยู่ หรือว่ากำลังอิ่มตัวกับเกม Night Crow wemade กำลังจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ เกมนี้มีชื่อว่า Legend of Ymir เป็นเกมฟอร์มยักษ์เกมที่สามของค่าย wemade นะ ถ้าทุกคนดูราคาเหรียญ wemix นะตอนนี้จะเห็นว่ามันค่อนข้างสวิง เดี๋ยวขึ้น แล้วก็เดี๋ยวลง เพราะฉะนั้นจับตาดูราคาเหรียญให้ดีนับจากเนี้ย และตอนนี้ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้มาให้รายละเอียดเชิงลึกกับพวกเราละว่าเกมเนี้ยมันจะเปิดตัวในช่วงไหน หากว่าเราคลิกเข้ามาดูเนี่ย เขาบอกว่ามันถูกเปิดตัวไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา โดย ผู้ทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลเองเลย และเขายังบอกอีกว่าหลังจากความสำเร็จของ Night Crow ที่เปิดตัวไปในเดือนเมษายน สองห้าหกหก ต้องบอกว่าเกม Night Crow เนี่ยมันเป็นเกมที่ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้ผู้เล่นเกือบ สามแสน คนนะ คือถ้าเราคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ wemix Play เนี่ยมันจะมีโชว์ยอดผู้เล่นออนไลน์ณขณะนั้นนะ มันเกือบถึง สามแสน นะทุกคน บางวันก็ สามแสน แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นบอท มันเป็นบอท มันคนเล่นจริงอ่ะไม่ถึงหรอก แต่ก็ มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฮิตมากๆ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยที่ที่ผมอยู่อยู่ทนกับมันได้ไม่นานก็คือว่าการฟาร์มมันไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่ มันให้ความรู้สึกเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ สมัยก่อน ที่วิ่งไปตีจั่วจะจั่วจะจั่วจะ แล้วมันก็ไม่ได้เกิด อารมณ์ร่วมกับเกมอะทุกคน ผมก็เลยแบบเออกลับมาเล่น Mir สี่ เหมือนเดิมดีกว่า ทีนี้ถ้าเราลองมาดูบทสัมภาษณ์ของ ทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยหลังจาก Night Crow เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเขาก็วางแผนที่จะเปิดตัว Legend of Ymir เวอร์ชัน Global เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาจะใส่ blockchain มาให้ด้วยในปี สองห้าหกแปด ก็คือปีหน้า ปีหน้าเราอาจจะ ได้เล่นเกมนี้แล้วนะ เนี่ยเขาออกมาบอกแบบชัดเจนมาก และตอนนี้ไอ้เกมเนี้ย มันได้รับการยกย่องก็คือหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเกมเมอร์ต่างๆเนี่ย ที่เขาอาจจะ ได้เห็น gameplay trailer หรือเขาอาจจะได้ทดสอบอะไรของเขาอ่ะผมก็ไม่รู้ แล้วเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากราฟิกมันยอดเยี่ยมมากเนี่ยได้รับการยกย่องด้านกราฟิก และตอนนี้ทางทีมงานเขากำลังทำอะไร เขาบอกเราว่าเรากำลังปรับปรุงเนื้อหา blockchain สำหรับเกม Legend of Ymir อยู่ เราต้องมาลุ้นกันนะว่า blockchain ที่จะถูกใส่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือ Mir สี่ เนี่ย เขาทำออกมา ก็ถือว่าดีมาก ต้องบอกว่า blockchain เกม Mir โฟร์ เหมือน digital wallet นะตอนนี้เลย เพราะว่ามันถูกปรับเปลี่ยน คือถ้าไม่ดีก็แก้ไขหน้างานนะตอนนั้น มันก็เลยออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร พอมาเป็น Night Crows มันมีบทเรียนจาก Mir โฟร์ และความผิดพลาดก็จะน้อยลง ผมคิดว่าพอมาถึงเกม Legend of Ymir blockchain เกมนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า เฮ้ย เขาพูดถึงอะไรอีก เขาก็บอกว่าเกมนี้มันจะถูกนำไปสู่แร็กนาร็อก เขาเรียกว่าแร็กนาร็อกนะทุกคน ไอเหตุการณ์เมื่อไอที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุก เก้าพัน ปีอะไรนั่นน่ะในใน Website อย่างเป็นทางการเนี่ย เห็นไหม ผมก็ไม่รู้ว่าแร็กนาร็อกในเกมเนี่ยมันคือยังไง แต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปเป็นมาของมันอยู่ ทีเนี้ยเขาก็ยังได้บอกต่อไปว่ารูปลักษณ์ภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอิงนิยายนิยายนอร์สนิยายเทพนอร์สแล้วก็มีการผสมผสานทวีปหรือว่าแบบยังไงล่ะ ศิลปะทางฝั่งเอ่อเอเขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ เนี่ยสะท้อนออกแบบปราสาทแอสการ์ดแอสการ์ด <laughs> คือไวเมียเนี่ยที่เขาเอามาตั้งเป็นชื่อเกมเนี่ยมันจะเป็นชื่อทวีปที่อยู่ภายในเกมนะ ทวีปไวเมีย แล้วเราจะต้องผจญภัยในในเนี้ยและพื้นที่ต่างๆมันก็จะแบบเนี่ยเขาอิงมาจากปราสาทแอสการ์ดรวมไปถึงรูปปั้น เมาท์รัชมอร์มันเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกาหากว่าเราดูเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีรูปหน้าคนแบบนี้ปรากฏขึ้นมาผมก็เลยไป search ดูว่าไอ้ภูเขารัชมอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนี่คือภูเขารัชมอร์ที่มีชื่อเสียงในประเทศสหรัฐอเมริกานะเขาอ้างอิงมาจากตรงนี้แหละแล้วเขาก็เอามาใส่ให้พวกเราได้แบบดื่มด่ำกับความเป็นสหรัฐอเมริกาเห็นไหมแล้วเขายังบอกว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายนอร์สแม้แต่หน้าผาที่มีการสร้างขึ้นเนี่ยที่เป็นรูปหน้ายักษ์หรือว่าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลว่ากันว่ากลายเป็นหินคือไอ้เทพเจ้าตัวเนี้ยมันมันกลายเป็นหินในช่วงระหว่างสงครามเขาก็เลยเอาหน้าตอนที่แบบตอนนั้นเนี่ยมานะเห็นไหมทุกคนนี่คือฉากภายในเกมนะมันแบบให้ความรู้สึกที่ดีมากแล้วเขายังบอกอีกว่ามันยังมีอีกหนึ่งภูมิภาคที่ถือกำเนิดขึ้น วาย จี จี Dazil ผมก็ไม่รู้ว่าไอตัว จี จี Dazil เนี่ยมันคือยังไงแต่เขาบอกว่าไอไอแมปตัวเนี้ย มันเป็น map ที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ไม่รู้ว่าไอ้ map พวกนี้มันจะเป็น map ที่เราจะต้องเข้าไปขุดแร่ทำเหมืองหรือเปล่า ในการที่จะ หา blockchain หรือเหรียญโทเค็นภายในเกม เห็นไหม ทีนี้ เขาทางทีมผู้พัฒนาเนี่ย เขาพยายามที่จะสื่อสารออกมาผ่านสองตัวละครหลักๆ มันจะมีโลกิ แล้วก็เทพเจ้าทอ หากว่าใครนึกไม่ออกว่าโลกิคือใคร โลกิคือตัวเนี้ยทุกคน นี่คือโลกิ แต่ทางทีมผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาอยากให้มันแตกต่างไปจากเดิม ไม่อยากให้มันอิง อิงตามแบบรูปลักษณ์ที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนเนี้ยเขาก็เลยทำออกมาให้มันแบบเป็นแบบเนี้ย นี่คือโลกินะ แล้วก็ในส่วนของเทพเจ้าทอ ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าทอเนี่ยคือใคร ก็เทพเจ้าค้อนสายฟ้า เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องการที่จะให้มันแตกต่าง แล้วก็ฉีก จากเทพเจ้าทอตัวเดิมๆ แล้วทีนี้มันยังมี ตัวนางเอกของเรื่อง ตัวนี้เขาบอกว่าจะเป็นตัวหลักที่ใช้ในการดำเนินดำเนินเนื้อเรื่องภายในเกม ซึ่งเขาก็อิงจากหน้าคนจริงๆนะ แล้วก็เอามาแต่งด้วยแอปต่างๆมากมาย ถ้าเราไปดู บทสัมภาษณ์ของเขาเนี่ย มีหลายอย่างมากที่เขาต้องการที่จะสื่อสารกับพวกเรา ทีนี้เราต้องมาดูแล้วล่ะว่า มันจะ เป็นไปในทิศทางไหน เนี่ยเห็นไหมนี่คือ ภูเขาที่เขาบอกเรา ในบทสัมภาษณ์นั่นแหละ แล้วก็จะมีกล่าวถึงรายละเอียดยิบย่อย เห็นไหมว่า Legend of Ymir เนี่ยจะดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในทวีปของ Ymir แล้วก็นี่ไงตัวละครหลักๆที่จะมีผมคิดว่านี่น่าจะเป็นอาชีพภายในเกม เนี่ยอันนี้คือ ทวีปที่เราจะได้เข้าไปเล่น แค่แค่ผมเห็นแค่นี้ผมก็อยาก อยากเล่นเต็มทีแล้วนะ คือแบบเอามาให้เล่นพรุ่งนี้เลยได้ไหม แต่บางทีเนี่ย ภาพในเกมมันอาจจะหลอกตาเรา หลายๆหลายๆเกมหลายๆค่ายนะตอนนี้บางทีภาพสวยมากภาพพรีวิวหรือว่าภาพ teaser เปิดตัวแต่พอได้เข้าไปเล่นตัวเกมจริงๆแล้ว ไม่ไหว แต่ถ้าใครได้ดู trailer เกมนะตอนนั้นเนี่ย จะพบว่า เฮ้ย นี่คือ เนี่ยอันนี้คือตัวเอกของเรื่องนะ ที่ดีดพิณอยู่เนี่ย เราจะได้ใช้ตัวนี้แหละดำเนินเนื้อเรื่อง และนี่คือ gameplay ที่เราจะได้เล่นเนี่ย เวลาฟาร์มก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เห็นไหม มันต่างจาก Mir Four แล้วก็ Night Crows มากเลยนะ แล้วก็จะมีระบบอะไรนะ ขี่ม้า มีขี่ม้าด้วย นี่คือการเดินภายในฉาก เห็นไหม มีขี่ม้า มีเหาะ เหมือน Mir Four เลย เนี่ย เฮ้ย แล้วมี มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เล่นเกมนี้ทุกคน เห็นไหม มีตกปลาด้วย มีขุดแร่ นี่น่าจะเป็น blockchain ที่เราจำเป็นจะต้องไปฟาร์มหา เนี่ย เห็นไหม นี่คือฉากภายในเกม น่าจะมีหีบสมบัติระหว่างทางให้เราได้เก็บของ อันนี้คือน่าจะเป็นการลงดันตีบอสทุกคน และจาก จากภาพ preview ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามีหลายอาชีพมาก อันนี้ก็เป็นอาชีพอาชีพหอกมั้ง เนี่ย เห็นไหม แล้วมันจะมีให้เรากดแบบนี้ด้วยนะ เหมือนพวกเกม Resident Evil อ่ะ ที่แบบ เหมือนกับให้เรามีอารมณ์ร่วมอยู่กับฉาก cutscene นะตอนนั้นไม่อยากให้คนกดข้าม คือคุณจำเป็นจะต้องดูแล้วก็จะมีปุ่ม เหมือนกับให้พวกเรากด มันน่าเล่นมาก เห็นไหม เห็นไหม เราต้องแบบคอยกดอยู่เรื่อยๆอ่ะ ผมว่าโอเคเลยนะแบบเนี้ย มันจะทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อหาภายในเกม อันนี้น่าจะเป็นตอนที่เปิดตัวเกมเหมือนเหมือนไนโคอ่ะ แล้วทุกคนก็วิ่งลงมา น่าจะเป็น guild war ระบบสงคราม เฮ้ย มันน่าตื่นเต้นมากทุกคน แต่ปัญหาคือว่ากราฟิกระดับเนี้ย จะต้องใช้สเปคคอมระดับไหน นี่คือสงคราม guild war นะ ผมว่านะ เฮ้ย แล้วการฟาร์มการต่อสู้แบบสมจริงมาก skill ผมคิดว่าน่าจะอลังการ นี่น่าจะเป็นบอส บอส world ไอ้บอสที่ไว้ใช้ลงดันลง raid อะไรพวกนั้นน่ะ เห็นไหม นี่คือการฟาร์มภายในเกมเลยนะ โอเค ยังไงรอติดตามของจริงแล้วกัน ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังพัฒนาระบบบ blockchain ของเกมอยู่ และคาดว่าจะเปิดตัวในปีหน้า เดือนนี้เดือนอะไรกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา รอดูมกราปีหน้านะ แล้วเดี๋ยวราคาเหรียญ wemix น่าจะดีดขึ้นแบบเท่าตัวเลย ใครที่มีกำลังเงินอยู่ตอนนี้ซื้อทิ้งเอาไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย